กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
โย่นี่ว่าบ่
นั่งเลยครับเดี๋ยว
ถึงเวลาของการพักรับประทานอาหารนะครับ ทุกท่านวันนี้คุณยายมีเมนูเด็ดให้กับพวกเราอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือแกงไก่นะครับ
คิดดูนะ
แล้วก็ จะมี หน่อไม้ต้ม
พี่วาวนี่ใส่นี่
นะครับแล้วก็น้ำพริกกะปินะครับ จากคุณแดจิกึมเอามาจากบ้านบวกกับไข่ต้มด้วยนะทุกท่านนะครับ
ไข่ต้มก็มี
มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับ ทุกท่านนะครับ
กินง่ายๆนะครับพี่
นะกินง่ายๆ
จึงไม่อยู่เลย
พี่บ่าวไม่ค่อยหิว
นี่มานี่เอ้ยของอร่อยโอ้มับหมดเลย
พี่บ่าวไม่ค่อยหิวนะครับ ขออนุญาตไปล้างมือก่อนเนาะ
แต่ว่าก็กินก่อนเนาะเพราะว่าเที่ยงแล้วเราต้องกินข้าวถึงเวลา
ไปล้างมือด้วยเอิร์ธ
นะครับ มา รับประทานอาหารกันเนาะทุกท่านนะ
ไข่ลวก
น้ำมันก็ได้นะ
ปึ๊บเอาน้ำลงมาก่อนเนาะ
ตัดไว้ให้นะ
เอามาพี่น้อง กินข้าวน้ำกันเด้อครับ กินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
เป็นวันรอ
อันนี้เราสามหนุ่มสามมุม
นี่นะน้ำปลาเผื่อใครพี่เดย์เอามาเผื่อ
นะครับพี่เอิร์ธ
สวัสดีครับทุกท่านเราก็จะมาทานข้าวร่วมกันนะท่าน
เอาไม่รู้ เห็นไหม
น้องบูมนะครับกินเที่ยงด้วยกัน
ผู้ชม
ก็เมื่อกี้ก็ได้ข่าวโกโกไลท์เข้าไปดูคลิปก็เห็นว่าน้อง
พี่เอิร์ธข้าวเอา โกโก้ไลท์ดีแล้วเนาะ
หมอ
หรือเปล่าเออ
นี่ของเรา
อาจจะ
ลุงน่ะ
เธอกดให้แล้ว
ได้กลับบ้านวันนี้
เห็นชัดเจนมาก
แล้วของลุงเห็นไหม
อันไหนนี่เหรอ
เจ้าอย่าเมาและที่เบอร์บ่
โน่นเห็นปะ
เราก็ติดตามข่าวตลอดนะครับทีม
เพื่อน
เอาเก้าอี้
งานไม่สบายเนาะ
เห็น
เลยเป็นห่วง
เห็นปะ
มันก็เรียกอีกตัวนึง
มาครับทุกท่านกินข้าวน้ำกันครับ
แกงไก่อีกแล้วครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม
เออนั่งนี่เลยก็ได้
ครับ
เรามาทานข้าวในสิ
เราได้แอบลุ้นลาบหมูนิดหน่อย
น้ำมัน
ไหน
อืม
ไหนใครบอกลาบหมูลาบอะไร
กินข้าวนะพี่น้อง
ไปเราอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ถึงเปล่าพี่
ถึงครับ มันจะขวางคนอื่นลูก
บางเด็กมัน
อะไรบ้าง
ไหนพี่
โอเคมาครับ ช้อนอีกอันหนึ่งลูก
ถึงนี่แหละ
อ่ะ
ครับพี่น้อง
คุกๆก่อนนะ
เหยาะน้ำปลาก่อนนะจี
นี่ผมพริกเข้าไป
กินให้เยอะ
อะไรไม่รู้ว่ากินข้าว สวยได้หรือยังเนาะ ผมกินเผื่อทุกอย่างแล้วกัน
มันคืออะไร
พี่ดูเห็นเขาดูดน้ำแข็งอยู่นะ
ล่าสุดเห็นมีน้องเขาซื้อน้ำมาฝากอยู่นะโกโก้ไลท์
อ๋อกินได้ปกติแล้ว
แสดงความห่วงใยถึงโกโก้ไลท์ด้วยนะฮะทุกท่าน
ครับผม
น้องเข้าโรงพยาบาลฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
เขาดูดน้ำเย็นอยู่นะ
หนูก็อุ้ยยังไง
อันตราย
ก็
หน่อไม้สดๆครับผมพี่บ่าวกับพี่นายไปเก็บเมื่อเช้า
มากรองนี่แบ่งกันเนาะเผื่อเขาจะปลุก กินตีนปะ
ฮะ
อืม
ล่าสุดกินตีน
แบ่งหน่อไม้ไปนึ่งหน่อยไหมตัวที่เองไม่ดึง
เอามาทำไม
อืมมันก็ดีขึ้นกัน
อ๋อ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวหมดเอาไป
นะ
ก็ขอบคุณครับ
กินทำ ยังไง
อืม
แบบ
อืม
ได้
คุณยายทำโอเคเนาะวันนี้เนาะ
อืม
อร่อยเนาะ
ขอได้มีแรง
ข้าวจับอยู่
ลุยกันต่อ ก็พี่บ่าวก็เผยแล้วนะครับ FC
ว่า
ว่าอาจจะได้เทพื้นในวันพรุ่งนี้เนาะ
อืม
ผมถามเมื่อกี้ทุกคนยังไม่ได้ยิน
ว่า
ผมจะสั่งปูนไว้เลยนะเพราะว่าเราสั่งพรุ่งนี้มันไม่ได้นะคิวอ่ะ
ได้
ถือว่า
อืม
ไม่ได้คิวแรกเนาะ
สั่งเลย
สั่งไปเลย
สั่งเสียอยู่เหรอ
ทุกคนมั่นใจเนาะว่าทันเนาะ
อืมเหลือ
โอเคนะคิวครึ่งใช่ไหมรู้ไง
ถ้าไม่สั่งเราจะไม่ได้หรอก <laughs> สั่งเราจะได้ขึ้นไง
คิวครึ่งเลยไหม
อืม
พอไหม
พอ
ทางเดินเดี๋ยวเราทำแบบไว้ใช่ไหมน้อง
ได้
เดินก็ดีนะ ทางเดินไปห้องน้ำอ่ะ
โดยสั่งบาคิวกระเพราะว่าอะไรมันกระไป
คิวครึ่ง สั่งไว้คิวครึ่งพอ แค่นั้นก็เหลือแล้ว
อืม
ถ้าไม่เหลือก็บางๆเอาเนาะไม่เหลือ
ได้ เหรอ
คิวครึ่ง บ้านยายนางเบลอเลย
นี่เราได้ติดหน้าครับ
คิวเดียว
อืม
ใช่ไหม คิวเดียว คิวเดียวหนาด้วย
ข้างหน้า นะ
พอ
ข้างหน้าไม่กว้างนี่เนาะ
กินเด้อดำเด้อเดี๋ยวจังกินเด้อ
ข้างหน้าเราว่าใส่ทรายเข้า
ห้องเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำห้องข้างหลังอ่ะ
เพราะคือ
ใช่
เผื่อยาวเลย
ก็ขอภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับช่วงนี้กลัวรถปูนจะเข้าตรงนั้นมันหล่นเนาะ
ดูโน่นฝนเลยเนาะ
อันนี้ปูนเนี่ยปูนเหรอ
กลัวอย่าให้ฝนตกนะ
ทำไม
ข้างในอ่ะไม่เป็นไรฝนตกก็ทำได้อยู่ เพราะข้างนอกก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาอะไรมาคลุมเอาเนาะนิดหน่อย สังกะสีเราก็มี ทางเดิน
ขอให้ฝนหยุดนะครับวันนี้เพราะว่ากลัวรถปูนจะยุบนะ
ไม่ต้องพ่อ ช่วยหน่อยเหรอ
ขอพ่อเอา
กลัวรถปูนติดลม
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องได้ขอพ่อนะสิ
ว่าพ่อ อืมทำไมพอ
พรุ่งนี้ ใช่ไหม
อืม
เทวดาท่านก็ดูอยู่ว่าเราทำอะไร
ทำดี ทำความดีเนาะ
อืม
ทำได้ทำความไม่ดี ยายทำข้าวอร่อยมากเนาะ ยอดเลยว่ะ
มี
แกงไก่เนี่ย
มีอร่อยทุกวัน
อืมน่าสุด
นี่เมนูนี่อร่อย
อืม
แกงใส่เนี่ย
ตำเด้อ แกงใส่มะฮุง
อืมแกงให้หม้อ
อืมใช่
เหรอ
อืม
ใส่ปลา
ใส่เครื่องปรุง
อืม
เอาดิ กินสมองปะ
ฮะ
สมอง
มองไก่
กินเลยพระเจ้าเนื้อ เอาตีนกับหัวไว้ค่อย
เอาวิทย์นะ เดี๋ยวคิดเลย
มีเติมข้าวนิดหน่อยแล้ว
เก่งหมดเลย
หมดเลยปะ แบ่งกัน
ตัวนี้
ตักเอาแบ่งกับคอยก็ได้
เอาพี่บ่าวแบ่งเอา แบ่งกับพ่ออยู่ก็ได้ ตักแบบ
ทางโน้น3 คนได้ทีก็เลยเยอะหน่อยนึง
ยังเยอะเลยพอแล้วพอแล้ว
กันเหมือนกันเติมข้าวนะพี่น้อง
เออก็ลุงมายัง
ขาดไม่เจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
หืม
ต้องลองดูหน่อยหมดไป
ด้วยครับ
ที่ลุงอ่ะ
เดี๋ยวน้ำปลา
แซ่บนะพี่น้องอร่อย
เก้า
นะครับ ครับ
เชื่อมาถ่าย
ชาร์จแบต
อร่อยพี่น้อง
ได้อ่ะลูก
อร่อยอย่าบอกใคร พี่บ่าวบอก
FC บอกว่าผมไม่เคยเลี้ยงใครเลย ผมเลี้ยงผมไม่ออกสื่อหรอกผมอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ
ที่บอกเลี้ยงประจำแต่ไม่เคยออกสื่อ
ใช่
ใช่
เลี้ยงไม่ออกสื่อ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บ่าวจะเลี้ยงออกสื่อเป็นครั้งแรก
ใช่
ใช่
โชว์ให้เห็นไปเลย
ไม่กินข้าวเสร็จนี่แหละแกจะเลี้ยง
เหรอ
นะ
ใช่
ยัง
ฮะไม่ใช่
ยัง
ฮะ
ยัง
แซ่บพี่น้องโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะเยอะ เยอะ
ครับ